ที่นี่คือวัด โบสถ์วัดกกกาก เห็นมันสูงมันจะเย็นนะคะ เห็นไหมเห็นไหมพี่น้องจ๋า อะ เห็นไหม จะสูงมากจะสูงมาก ไม้ไม้สักไม้สัก แล้วเสาข้างนอกแต่ละต้นไม่เสร็จถ้าเสร็จนี่จะสวยมาก บนเพดาน เพดานก็สวย มีแต่ไม้ทั้งนั้นเลยไม้ทั้งนั้นเสาก็ไม้ เย็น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  นี่ กระสิเป็น สวยงามสวยงาม สวยงามมากสวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ข้างล่างก็จะมา จะสูงมากจะสูงมาก ไม้ไม้สักไม้สัก แล้วเสาข้างนอกแต่ละต้นเห็นดินดินโผล่ เป็นป่าชายเลนตรงนู้นเห็นดินโผล่เลยนะคะน้ำลงนะคะช่วงนี้ น้ำลงนะคะทีเดียวเล่นกันเนาะ อ่ะเล่น ดีๆลูก เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องจ๋า ข้างนอกนะคะข้างนอกพี่น้องจ๋า สวยบ่จ้าแกะสลัก เทวดาก็จะมีหงส์นะคะ หงส์สวยงามสวยงาม งามบ่พี่น้องจ๋า งามบ่จ้า อ่ะ จะสูงมากจะสูงมาก จะเต็มไปหมด สวยงามนะคะ มีข้างนอกโบสถ์ โบสถ์นี่จะสูงที่สุดก็บอกสูงที่มีตลาดนัดวันโกกา ลงไปข้างล่างมันห่อนแต่อยู่ข้างบนมันเย็นเย็นเพราะว่ามันสูง ยังทำไม่เสร็จสักอย่าง ตรงนี้เขาก็จะให้คนคนเดินออกออกไปชม ชมแม่น้ำชมทะเลนะคะแต่มีตลาดนัดวันโกกา ลงไปข้างล่างมันห่อนแต่อยู่ข้างบนมันเย็นเย็นเพราะว่ามันสูง สวยงามสวยงาม สวยงามมากสวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ข้างล่างก็จะเทวดาพนมมือ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ แกะสลักหมดเลยเป็นไม้หมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า สวยงามมากค่ะสวยงามมาก นี่ลูกหิน สวยไหมพี่ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆ ข้างล่างก็จะมีเรือ ไปไกลนู่น สวยงามถ้าถ้าน้ำขึ้นก็ สวยงามสวยงาม สวยงามมากสวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ข้างล่างก็จะเป็นไม้ไม้สักไม้สัก แล้วเสาข้างนอกแต่ละต้นทำไม่เสร็จกำลังก่อสร้าง ข้างบนอาจจะเสร็จแล้วแต่ว่า พื้นข้างล่างยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ สวยไหมคะสวยทำไม่เสร็จกำลังก่อสร้าง ข้างบนอาจจะเสร็จแล้วแต่ว่า พื้นข้างล่างยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ สวยไหมคะสวยมากสวยมาก โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะตั้งอยู่ข้างนอก ข้างบน ข้างบนสวยมากสวยมากเลยค่ะ เพิ่นจะ พาชมข้างนอกโบสถ์นะคะ จะเป็นเสาไม้หมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า มีนี่เป็นหลังคาบันไดโบสถ์ หลังคาบันไดโบสถ์ งามบ่พี่น้อง งามบ่จ้างามบ่จ้า ยายอ้วนมาถ่ายโบสถ์วัดกกกากให้ดูนะคะ เขายังทำไม่เสร็จ ยัง นี่ก็ สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยมากเลยนะคะสวยมากเลยนะคะ เย็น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  นี่ กระสิเป็น ทำไม่เสร็จกำลังก่อสร้าง ข้างบนอาจจะเสร็จแล้วแต่ว่า พื้นข้างล่างยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ สวยไหมคะสวย ตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำนะคะยายอ้วนพามาดูเดินมาดูตอนนี้น้ำมันก็จะลงก็จะเห็น เห็น เห็นไหม จะสูงมากจะสูงมาก สวยมากสวยมาก โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะค่ะ สวยประจักษ์พี่น้องจ๋า ตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำนะคะยายอ้วนพามาดูเดินมาดูตอนนี้น้ำมันก็จะลงก็จะเห็น เห็นไม่เสร็จ สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยแบบ สวยมากสวยมาก เห็นไหม จะสูงมากจะสูงมาก เทวดาพนมมือ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ แกะสลักหมดเลยเป็นไม้หมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า เป็น เป็นแม่น้ำนะคะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำแม่กลอง นี่มัน จะสวยงามแบบนี้นะคะ อันนั้นจะเป็นวัดเก่าวัดกกกะ เป็นวัดสมัยเก่า หนักแกะสลักลวดลาย สวยๆงามๆมากนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ เป็นเสาไม้หมดเลย เสาก็จะมีหงส์นะคะ หงส์สวยงามสวยงาม งามบ่พี่น้องจ้า งามบ่จ้า เห็นดินดินโผล่ เป็นป่าชายเลนตรงนู้นเห็นดินโผล่เลยนะคะน้ำลงนะคะช่วงนี้ น้ำลงนะคะฝั่งนี้ฝั่งเดียว ทิวทัศน์รอบๆก็มากนะคะ สวยมากนะคะ เป็นไม้แกะสลักสวยงาม แกะสลักสวยงามนะคะ ก็จะมีหงส์นะคะ หงส์สวยงามสวยงาม งามบ่พี่น้องจ้า งามบ่จ้า จะเต็มไปหมด สวยงามนะคะ มีข้างนอกโบสถ์ โบสถ์นี่จะสูงที่สุดก็บอกสูงที่สุด จะสวยงามแบบนี้นะคะ อันนั้นจะเป็นวัดเก่าวัดกกกะ เป็นวัดสมัยเก่า หนักแกะสลักลวดลาย สวยๆงามๆมากนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ เป็นเสาไม้หมดเลย เสา สวยมากสวยมากนะคะ สวยมากนะคะ สวยสวย เขายังทำที่นี่คือวัด โบสถ์วัดกกกาก เห็นมันสูงมันจะเย็นนะคะ เห็นไหมเห็นไหมพี่น้องจ๋า ไม้ไม้สักไม้สัก แล้วเสาข้างนอกแต่ละต้นเทวดาเต็มโบสถ์ ไม้แกะสลักเทวดาเต็มโบสถ์นะคะ มากับแสบน้อย มากับพี่เดียวเดียวเล่นกับน้องแล้ว ที่นี่คือวัด โบสถ์วัดกกกาก เห็น เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆข้างล่างก็จะมีเรือ ไปไกลด้วย สวยงามถ้าถ้าน้ำขึ้นก็สวยไหมคะนี่คือในโบสถ์นะคะ ในโบสถ์ข้างบนจะเสร็จ ข้างบนเสร็จแล้ว ข้างบนเสร็จแล้วนะคะ สวยงามสวยงาม สวยงามมากสวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ข้างล่างก็จะเต็มไปหมด สวยงามนะคะ มีข้างนอกโบสถ์ โบสถ์นี่จะสูงที่สุดก็บอกสูงที่สุด แต่พื้นข้างล่างเนี่ยก็จะมีหงส์นะคะ หงส์สวยงามสวยงาม งามบ่พี่น้องจ๋า จ้ะ นี่เป็นหลังคาบันไดโบสถ์ หลังคาบันไดโบสถ์ งามบ่พี่น้อง งามบ่จ้างามบ่จ้า ที่นี่คือวัด โบสถ์วัดกกกาก เห็นหงส์ เสานี่จะมีหงส์ สวยไหมคะ สูงมากๆจะมีลิฟต์ขึ้นมาด้วยแต่เขายังทำไม่เสร็จ ทำไม่เสร็จมันจะ พาชมข้างนอกโบสถ์นะคะ จะเป็นเสาไม้หมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า มีเทวดาพนมมือ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ แกะสลักหมดเลยเป็นไม้หมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า